สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ทาง YouTube นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาซ้อมนะครับ <laughs> แต่ว่าวันนี้เราย้ายเวทีนะครับย้ายเวทีเดี๋ยวพาไปย้ายเวทีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องระน้อยกาฬสินธุ์ Official ด้วยนะครับ ฝากแชร์ในเด้อนะครับ นี่เราพาไปดูนะครับบอแมนที่แรกคอยอันกำลังสินอนแล้วเห็นแต่อันว่าพาเราไปมันนี่ท้ายลงกลุ่มให้แม่นเจ้าไปญาติอันนั้นเขาอันคอยละตกใจว่าพระโอ้ยซอกไปน้ำกันแล้วเนอกข่อยว่า
ที่แรกก็ตั้งใจสิไปเฮ็ดจั่งซั้นล่ะข้อย
เออ ก็ว่าซอกไปน้ำกันแล้วเนอกข่อยละฟ้าวเข้าไปไปหาเจ้าจังบ่เห็นบัดนี้ว่าแม่นเขาเอาขึ้นไปเทิงๆแล้วข่อยว่าจังซี่
เพราะว่าโอ้ยหมอ จักสิเฮ็ดจั่งใดสิเห็นหม้องก็บ่ทันได้มาครบจักคนซั้นเนาะ คัน
โอ๊ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะมาก
ถ่ายไปเลย
ว่าสิไปคันแม่นฉุกละหุกก็ว่าสิไปซื้อผ้าหัวหูดมาให้นุ่งซั้นเนาะ
ให้มันจบ
เสื้อก็สิใส่เสื้อจั่งใดใส่ได้ไปก็สิใส่ซั้นเนาะ
อ่าช่างโกะ ถ่ายไปเลย
ครั้งสุดท้ายซั้นเนาะ
ตั้งใจถ่าย
เครื่องสำอางก็บ่มีไป คิดยากเดะ ซั่วสิฮอดกาฬสินธุ์เนาะ
อืม
เงินเหรียญก็บ่ได้แตกไว้
แล้วไปบ้านโลด
จักสิโยนจังไดแล้วติจังสิฮอดติ
ซั่วว่าใบยี่สิบก็ย้านมันปลิวเนาะ
นำทางหาบ่เห็นแล้วจักสิหลงทางไปไสแล้วแนวแนวมันปลิวเนาะ
ว่าบ่มีหยังจักแนวมีแต่ตัวไปมื้อคืน บ่ได้เตรียมหยังไปจักอย่าง
อันไปแย่ไปรุ่นข่อยอย่ามันหากสุยหูข่อยเออเรารุ่นหัวหัวมากเลย
หากเคยขึ้นโรงบาล
เออเขาอ่านร้านเอาถุงกระตุก
ให้ตัวเจ้าคอยให้งานโอ้คอยให้รู้สึกผิดโอ้มันเป็นน้ำหอยกูละเนาะข้อยว่าข้อยยกถาดหอยให้เลาถาดบักใหญ่หนึ่งเนาะ
ที่คือคือ
เออ
คืออย่างเดียวเพราะว่าบอกเขาอยู่หันว่าเออคันกูเป็นหยังไป
มันเลยจะแพ้บักหอย
มีอันเดียวเด้อกูอั่นอันบักหอยเรียกจิกกูเด้อบอกอีโอ๊ตไว้
ข้อยแฮ่งเป็นคนเอาหอยให้เลากินบัดนี้ข้อยตาย
ตอนนี้คันมันมันแน่นที่แรกมันหันใจบ่อิ่มมันร้อนมานี่หันไปจั่งใดก็เจ็บเลยนี่เวียดเวียดเลยนี่ก็เลยว่าสิไปอั่นอั่นอั่นเดเข้าเตียงซื่อๆว่ามันเท่าใด
เท่าใดบัดนี้
เขาบ่ให้เฮ็ดเขาเอาบัตรเอาหยังเราไปเฮ็ดตามขั้นตอนเลยเขาบ่ให้วัดซื่อ
บ่ โอ้
ก็เป็นตามตามขั้นตอนเลยนอนเตียงค่ะว่าซั้นว่าก็เลยได้ขึ้นไปนอนนอน
แล้วมีวัดให้บ่
บ่วัดแล้วที่แรกนั่งตรวจแล้วมันร้อยแปดสิบเก้า
อืม
มานอนอยู่บัดนี้สิบนาทีมันสิขึ้นเทื่อหนึ่งสิบนาทีมันขึ้นเทื่อหนึ่งจนได้ออกมาน่ะความดันสุดท้ายน่ะร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
แต่มันก็สูงอยู่นะแต่ว่าเราบอกว่าให้มานอน
มนุษย์ปกตินี่สิร้อย
สามสิบอืม
ยี่สิบสามสิบนี่คือบ่บ่เกินนี้
แม่น
ห้ามเกินสามร้อยสี่สิบห้าเนาะ
เนาะบ่เกิน บ่เกินร้อยสี่สิบห้า
อันนี้ปกติ
นี่คือมนุษย์ปกติอันนี้คือมนุษย์บ่ปกติร้อยแปดสิบเก้า
อืม
ร้อยแปดสิบ
เกือบเป็นซอก
จะมีสอบ
ใกล้สิซอกแล้ว บ่ได้แพ้แม่นความดันขึ้นบ่ได้เกี่ยวกับบักหอยบ่เกี่ยวกับหยัง
ก็เลยว่า อั่น รึแม่นแพ้หอยบ่ คุณหมอไม่เกี่ยวว่าซั้น เพราะว่าฉันบ่กินมาปีหนึ่งเต็มเต็ม เพราะว่าอยู่หลังร้านพ่อวีเลาสิมีหมอประจำแม่นบ่ ที่หมอนวดเลาสิเอาเครื่องวัดความดันไป ข้อยก็วัดตลอดมันก็ร้อยห้าสิบ ห่าลางเทื่อก็ร้อยสี่สิบ มัน มันดีขึ้น ข้อยก็เลย เอ้า เซากินก็ได้ดอก
แต่ละว่าหมอวางสิล่ะคุณยายเอิ้นข้อยเข้าไปเนาะ
ทำใจนะคะคุณยายบอก
ผิดกระบูนหรือเปล่า
อืม อืม เอาหาตะไคร้อืม
พี่ว่ามันก็ดีสิ
ปาฏิหาริย์ครับมองเจ้าว่า
เออเนาะ รอดมาได้จั่งใดเนาะ
คุณหมอว่าล่ะคุณยายทำใจนะหัวใจของฮับ เมื่อน้ำตาพันใหญ่ใหญ่ออก
เดี๋ยวเขาก็ไปกินเนาะ
ถ่ายหมุนเวียนไปเวียนมานี่นะ ด่ามาเลยนะนี่คนถ่ายเนี่ย ถ่ายหมุน ปีนไปทั่วทิศทั่วแดน นะครับ ย้ายสเต็ปเวทีนะครับ ย้ายเวทีมาฝั่งนี้ เพื่อที่จะแบบว่าเผื่อเขาซ้อมบนเวที เสียงตรงนี้ก็จะไปถึงตรงนั้นนะ อืม อันนี้ย้ายบ่นี่ แล้วบัดนี้อันหลังร้านอยู่นี่ไปไสบัดนี้ หลังร้านสิวางลำโพงอยู่ไปไส เอาไปแล้ว
ว่า
<laughs> ย้ายหนีแล้ว
ย้านฝนตกมาเราก็ฟ้าว
ว่าสิคุณยายลูกแกมาหรือยังพะนะ
อา ฮะ
บ่ล่ะค่ะฉันน้องสาวเล่าซั่นดอก
เออ
ฉันเป็นน้องสาวเล่าซั่นดอกลูกเลาก็อยู่กรุงเทพบ่ทันได้มาอยู่ก็เลยวาจั่งซี้เขาไปเฮ็ดงานอยู่สมุทรสาครพู้นก็เลยวาจั่งซี้เนาะเหลือแต่ฉันน้องสาวผู้เดียวอันมีพี่มีน้องอยู่บ่บ่จ้ะฉันเป็นน้องเลาผู้เดียวก็เลยวาจั่งซี้เนาะเอ้าทำใจนะพะนะ
ห่าเอ้า ห่าเขาสิเสียบท่อ เลาแฮ่งสั่งไว้ว่าอย่าเสียบท่อ
ก็เลยวาจั่งซี้คุณหมอทำสุดความสามารถของคุณหมอนะคะอย่าให้พี่สาวดิฉันตายนะคะ
ครับ เว้าถึงเรื่องสุขภาพ อั่น พ่อพญาก๊อด เมื่อคืนความดันขึ้น ความดันขึ้นเกือบว่าเกือบแม่นร้อยเก้าสิบ เกือบแม่นช็อก แฮ่งคิดไปว่างหั้นก็ผู้เพิ่นเสียเนาะอยู่ทีมงานทางแพรวพราวแสงทองเนาะ ทางคุณแพรวพราวนะครับ ทีมงานของ อ่า พี่ยุ้ยนะครับ ผู้จัดการยุ้ยของผู้จัดการแพรวพราว เพิ่นก็เสียญ้อนว่าความดันขึ้นนี่ล่ะ ความดันขึ้นแล้วก็วูบไปเลยบัดนี้ เส้นเลือดในสมองก็ตีบ เพิ่นก็ไปเลยมื้อเดียวทั้งทั้งที่แบบว่าถ่ายคลิปเล่นม่วนนำกันอยู่จั่งซี้ มื้อแลงมาก็ ซ้อมแล้วก็คือไปเลยจั่งซี้นะ เราก็เป็นห่วงกันเนาะ แนวเราทีมงานเราก็ฟ้าวพาไปโรงบาลมื้อวานนี้ นะครับ ย้ายกอง กองไว้นี่บ่ กองไว้นี่ อันนี้ถือว่าเป็นคานไฟ คานไฟ อาจสิบ่อยู่นี่เนาะนะครับ เอา เออ เอา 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 มีความสุขเนาะ เออ เนาะ มันเป็นจั่งซั้นเนาะ เอา เอา มาจกดากกันใส่กล้องเนาะ โอ้ จะบ้าตาย อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามที่ช่องระน้อยกาฬสินธุ์ Official ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ